ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่านคลิปนี้เรามาดูความสวยงามกันนะคะ ก็ออกดอกพอดีค่ะ ดอกเขาจะมีช่วงกันยาถึงธันวานะคะ ก็ เป็นต้นกาหลงสีขาวนะคะ เป็นไม้มงคลนิยมปลูกรั้ว ตามรั้วนะคะ ทนแดดทนแล้งอึดนะคะ ก็ช่วงนี้มีดอกให้ดูแล้วก็จะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูไกลๆต้นจะเป็นลักษณะนี้นะคะ สูงชะลูนะคะ ส่วนใบจะมีเอกลักษณ์เป็นแฉกเข้าตรงปลายแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นโค้งมา นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ใบจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแยกของเขาเองอยู่ในใบเดียวกัน ตรงก้นก็จะโค้งแบบนี้นะคะ ลักษณะใบของ กาหลงของเราจะเป็น น่าจะมีหลายสีค่ะ แต่ของเราจะเป็นสีขาวนะคะ ก็ ลักษณะทั่วไปนะ ลำต้นจะสูงประมาณ 1-3 เมตรนะคะ ก็ ตัวลำต้น นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้เพื่อนๆ ค่ะ ถ้าใครจะหามาปลูก ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลมีด่างๆ ขาวๆหน่อยนะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะปลูกไว้ประมาณ 3-4 ต้นเป็นรั้วเลยค่ะ ค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ช่วงนี้จะมีดอกให้เราชมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ยกขึ้นสูงหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นดอก ก็ดอกจะขึ้นจากปลายกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ ดอกจะเป็นแบบนี้ อันนี้ดอกบาน เป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นกาหลงนะ เป็นสายพันธุ์ที่ น่าปลูก และที่สำคัญคือเขาทนแล้งได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็สูงประมาณ 1-3 เมตรนะคะ ดอกจะเป็นดอกสีขาวนะคะ สลับกันไปแบบนี้ค่ะ กลีบใบยอดก็จะเป็นด่างๆลายๆเขียวๆอ่อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีแฉกเหมือน2ใบอะ แต่เป็นใบเดียวกันนะคะ จะเป็นก้านขึ้นมาแบบนี้นะคะ กาหลงขาวค่ะ ก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ ค่ะ ดอกนี่เป็นช่อสั้นๆนะเพื่อนๆ ดอกช่อไม่ยาวนะ ค่ะ จะเป็นช่อสั้นๆ ก้านสั้นๆนะคะ อยู่ที่ปลายกิ่งค่ะ เนี่ยเขาจะอยู่ที่ปลายกิ่งแบบนี้เพื่อนๆ เนี่ยจะเป็นช่อแล้วก็ขึ้นออกอยู่ที่ปลายกิ่งเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ทันบานเป็นตุมๆ ทรงคล้ายๆอะไรรู้ไหม ดอกเฟื่องฟ้าเนี่ย เวลาเขาตุมๆห่อๆตัวแบบเนี้ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆอย่างที่แนะนำนะคะเราจะหาดอกดูก็ได้ช่วงกันยาถึงธันวานะคะ แล้วก็ กิ่งหนึ่งจะมีเต็มที่ประมาณ 2-3 ดอกนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ประโยชน์เป็นพันไม้ถิ่นกำเนิดในป่าเมืองร้อนนะแล้วก็มีหลายประเทศเลยสายพันธุ์เนี้ย ค่ะอันนี้ก็หอก ก็เห็นไหมคะประมาณ3ดอกอันนั้นก็ยังตุมๆอยู่นะคะ ก็ ตั้งแต่ไทยนะคะแล้วก็ลาวพม่าฟิลิปปินส์นะมาเลเซียนะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อ่ะสายพันธุ์เนี้ยจะอยู่ตามเขตเมืองร้อน ที่เห็นกันที่ศึกษามานะคะเพื่อนๆดูใบก็มีเสน่ห์มากเลยค่ะใบจะแตกลายนะคะ ค่ะแล้วก็ถ้ามันรกนักเราก็ตัดกิ่งได้ค่ะทนแล้งทนแดดนะคะอึดมาก ค่ะ ค่ะแล้วก็ถิ่นกำเนิดเนาะแล้วก็ ลำต้นจะเป็นเหมือนขนขาวๆเล็กๆเล็กๆอ่ะนี่เวลาดอกตกเขาก็จะแตกฝักแบบนี้นะคะขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้เมล็ดแก่ก็เก็บไปขยายพันธุ์ได้เป็นฝักแบบนี้ค่ะจะมีเม็ดอยู่ข้างในของเขานะคะ ค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นก้านขึ้นมา ส่วนดอกก็เป็นก้านสั้น ติดกับก้านเลยค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ โอ้ดอกหอมมากพออยู่ใกล้ๆมีกลีบดอก5กลีบนะคะเพื่อนๆเนี่ยดอกสีขาว กลีบ5กลีบ ค่ะ ทนแสงได้ดีนะคะ ขยายพันธุ์วิธีก็ตอนกิ่งหรือเพาะเมล็ดเอาแต่เพาะเมล็ดดีกว่า เพาะเมล็ดแล้วว่ามันทำให้ต้นไม้อายุยืนขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ใบนี่จะออกเรียงสลับกันแบบนี้นะคะเรียงสลับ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  เป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกออกแล้วก็จะติดฝักเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะใบจะเรียงสลับสลับสลับกันแบบนี้นะคะ ค่ะพอแก่หน่อยก็จะเป็นแบบเนี้ยใบใหญ่พอควรค่ะเป็นฝ่ามือเลยค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะชอบดินร่วนนะคะเพื่อนๆสายพันธุ์นี้ดูความสูงของเขาได้ค่ะไม่ได้รกอะไรต้นเขาขึ้นชะลูแบบนี้ เราก็ตัดกิ่งแต่งเอาเนี่ยไม่ได้รกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็อันนี้ฝักนะคะฝักแห้ง ก็เนาะขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งแล้วก็เพาะเมล็ดแต่ตอนนี้เมล็ดเยอะแล้วก็เก็บไปเพาะได้เลย ค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับนะคะปลายใบจะเว้าลึกนะคะนะเห็นไหมคะปลายใบจะเว้าแบบนี้นะคะ ก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวถ้าใครจะหามาปลูกไม่ยากเลยค่ะเนี่ยปลายใบจะเว้าแบบนี้มีลวดลายพื้นข้างในนี่จะสีเขียวอ่อนถึงเหลืองนะคะแล้วก็มีเส้นลายเป็นสีเขียวเข้มนะคะก็โดดเด่นพอสมควรค่ะแต่พอแก่แล้วลายเขาหายนะเพื่อนๆแปลกอย่างหนึ่งค่ะพอแก่แล้วลายจะหายพอยอดๆเราจะเห็นเป็นลวดลายของเขาแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะปลายใบเว้าลึกนะคะแผ่นใบสีเขียวอ่อนนะคะโอจะบอกว่ามีสรรพคุณทางยามากมายเลยเพื่อนๆแต่ก็ต้องไปหาตำรับนะถ้าเราจะไปใช้นะ ช่วยแก้การปวดศีรษะนะรักษาแผลในจมูกนะคะแล้วก็เลือดออกตามไรฟันนะคะก็ มีหลายอย่างเลยค่ะที่ศึกษามาก็ น่าสนใจพอสมควรแต่ที่สำคัญคือเป็นไม้มงคลเนี่ยคือ work มากถ้าใครมีที่รกต้นหญ้าอะไรเงี้ยก็ไปปลูกเรียงไว้ได้คุณ เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคลด้วย ค่ะแล้วก็ไม่ได้รกอะไรอ่ะ ค่ะดีซะอีกรากคุมพวกหญ้าพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ชอบดินร่วนนะคะระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชม ความสูงของเขานะคะอันนี้ก็ได้ประมาณ3 เมตรแล้วล่ะ แก่เต็มที่แล้วแต่เดี๋ยวคอยตัดติ่งเขา มองรู้สึกเขาก็จะสูงของเขาไปเรื่อยๆนะ ค่ะ เพื่อนๆดูเกสรข้างในของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูเกสรข้างในของเขานะ ค่ะเห็นไหมคะจะมีสีเหลืองๆรอบๆแล้วก็มีติ่งขึ้นมาสีเขียว เห็นไหมคะสวยค่ะ มี5กลีบนะคะปลายเว้าแบบนี้นะคะปลายใบมีลวดลายสีสันนะคะ ค่ะก็จะเป็นก้านสั้นนะคะเวลาออกดอกก็ประมาณ3ดอกเต็มที่นะคะแต่ละช่อ ประมาณนี้หลังจากดอกร่วงโรยก็จะมีฝักแบบนี้นะคะแล้วพอแก่พร้อมขยายพันธุ์ก็จะได้ฝักแห้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ส่วนใบแก่เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> สีเหลืองนี่คือหมดอายุแล้ว ค่ะตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ก็ ค่ะกาหลงนี่ น่าจะมีหลายสีอยู่มีสีม่วงสีอะไรเดี๋ยวจะหาสีม่วงให้นะคะ เห็นไหมคะดอกอูมอันนี้ดอกอูม อันนี้ดอกบานจะบอกว่าเพื่อนๆดอกอะเราไม่ได้หาดูง่ายๆนะปีหนึ่งก็จะมีช่วงเดือนกันยาเนี่ยแหละ จนถึงธันวาเนี่ยเขาจะออกเข้าไปเรื่อยๆนะ ค่ะ ก็ถ้าใครชอบดอกไม้สีขาวก็จัดไป ค่ะ แล้วพร้อมการขยายพันธุ์ทำเป็นธุรกิจการตลาดได้เพราะที่สำคัญก็เป็นไม้มงคลค่ะ ค่ะ ปลูกแล้วก็ช่วยเสริมการค้าค่ะ เป็นไม้อายุยืนนะคะ เห็นใบลายไหมคะ สวยงามมาก ก็จะเป็นก้านสั้นๆปลายใบเว้านะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกิ่งนี้นี่ เพื่อนๆจะเห็นเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เตรียมออกดอก เห็นไหมคะ ออกดอกก้านสั้นๆแบบเนี้ย ค่ะ จะมีลวดลายปลายใบเว้าก็มีเสน่ห์นะ เรามองใกล้ ดอกห่อตูมคล้ายๆดอก เฟื่องฟ้าจริงๆ เห็นไหมคะ ถ้ามองลักษณะเนี้ยเหมือนดอกเฟื่องฟ้าเลย แต่พอเขาบานเนี่ย โอ้โห สวยงามมาก เห็นไหมคะ ก็จะมี5กลีบค่ะ ค่ะ หลังจากดอกร่วงแล้วแตกฝักเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นฝักเนาะ ค่ะ แล้วก็ฝักแก่นี่พร้อมขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่ง ได้ค่ะ หลังใบเรามาดูหลังใบกันนะคะ หลังใบจะเป็นเส้นนูนขึ้นมานะคะ ก็เส้นนูนก็จะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนรากเลยคุณ ลายใบของเขาค่ะ หลังใบนะคะ ก็ถ้าเป็นปลายก็เส้นนูนยังไม่เด่นชัดนะคะ ถ้าใบแก่แล้วเส้นนูนจะชัดมาก ค่ะ นี่คือหลังใบนะคะ เห็นไหมคะ หลังใบค่ะ ก็ ที่ขยายพันธุ์ก็เก็บเมล็ดไปแบบนี้นะคะ ไม่ยาก เนี่ยดึงง่ายค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ไปแกะ ค่ะ แกะ มันจะมีเมล็ดดำๆอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเมล็ดกัน เนี่ยแกะให้ดูเป็นเมล็ดดำๆแบบเนี้ย อันเนี้ยพร้อมขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ชอบเป็นดินซุยนะ ดินซุยๆ แล้วก็ทนความแล้งได้เก่งค่ะ เป็น ต้นไม้ที่อยู่ในเขตร้อนนะคะ สายพันธุ์นี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายง่ายนะคะ ตายยากมากค่ะ ค่ะ อันนี้ดอกกำลังแตกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ เราจะหาดอกดูได้ช่วงเดือนกันยาถึงธันวานะคะ ก็ เสียงนกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราจะปลูกต้นไม้กันเยอะ ปุ๋ย เนี่ยยกกิ่งให้ดูดอกชัดๆ ดอกเขามีเสน่ห์ อันนี้คือดอกตูมนะคะ เห็นไหมคะ ออกจากก้าน ดอก ก็จะเห็นเกสรเหลืองๆค่ะ เห็นไหมคะ หอม หอมมันดอกกุหลาบอะคุณ เป็นประมาณนี้ค่ะ ดอกตูมสวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูลำต้นนะคะ ไม่ได้รกนะคะ เราก็คอยตัด อันนี้ร่องรอยที่ตัดไปนะคะ แล้วเขาก็จะแตกกิ่งรอบๆข้างๆ ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ได้รกเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นก้านแล้วเราคอยตัดก้านเขา ตกแต่งกิ่งได้ค่ะ เป็นประมาณนี้ ค่ะ ใบก็ อันนี้ใบละอ่อนแรกแย้มเลยนะคะ มีเสน่ห์ที่ใบนะ จะแปลกมากค่ะ สวยงามนะคะ ก็สูงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าควบคุมอยู่ ปลูกไว้4ต้น ค่ะ โอ้ใบสวยมาก โชคดีมาถ่ายคลิปช่วงจังหวะเดือนที่เขาออกดอก ค่ะ โอ้เพื่อนๆจะเห็นฝักเต็มเลยเห็นไหมคะ พอดอกเขาออก อันนี้คือฝักแห้ง นี่ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ดอก ค่ะ ดอกขึ้นลงปลายใบปลายกิ่งเลยนะคะ ค่ะ ก็สวยงามเวลามองมาจะมีสีขาวนะคะ ที่สำคัญส่งกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วใบนี่มีเสน่ห์มาก ใบเห็นไหมคะ ใบแฉกมีเสน่ห์มาก เหมือน2ใบในใบเดียวกันเลย แต่จริงๆเป็นแค่ใบเดียวนะคะ สวยงามค่ะ ขยายพันธุ์รู้แล้วนะคะ ตอนกิ่งแล้วก็เมล็ดก็หาเก็บได้ช่วงเดือนนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพียบเลยค่ะเมล็ด ใครอยากได้เมล็ดก็แจ้งมาแล้วไปปลูกเอาเองก็ได้ ค่ะ พอเมล็ดเยอะเราก็จะเก็บเอาไว้เต็มเลย หน้าปีหนึ่งเราก็จะเก็บเมล็ดไว้ เมล็ดเก็บไว้นานขนาดไหนก็ไม่เสียค่ะ เพราะเป็นเมล็ดแห้งค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม ต้นประมาณนี้ค่ะ เลี้ยงไว้ประมาณนี้ ค่ะ ก็จะเลี้ยงสลับสลับกัน นะ กำลังตูมใกล้ออกแล้วค่ะ ใบสวยงามค่ะ เฉพาะใบเขาก็มีเอกลักษณ์ความสวย อันนี้ดอกหลุดไปแล้ว ค่ะ ก็จะเห็นก้านสวยงามนะคะ ก้านเป็นคลื่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝักเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ค่ะ ถ้าฝักแก่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไอ้จุดๆตรงวงๆเนี่ยคือเมล็ดของเขาที่อยู่ด้านในนะ ค่ะ ก็มาดูต้นนี้กันค่ะ สวยงาม ค่ะ ต้นกาหลงนะ ไม้มงคลทนแล้ง ได้อยู่ในเขตประเทศร้อนนะคะ ก็ไล่ไปเลยไทยลาวพม่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะคะ ก็จะหาสายพันธุ์นี้ได้ไม่ยาก แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้เมล็ดแห้งก็แจ้งมาแล้วไปปลูกเขาเองก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ ก็เราก็ได้มาเห็นต้นกาหลงดอกสีขาวกันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีสีม่วงสีบานเย็นอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้จะหามาให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ